ถ้าม้าพูดถึงวุ้นเส้นท่าเรือถ้าเป็นรุ่นม้าสมัยก่อนเนี่ยนะถ้ามาเที่ยวกาญจนบุรีเนี่ยนะทุกคนต้องบอกเลยนี่เธอฝากซื้อวุ้นเส้นหน่อยอะไรประมาณอย่างนั้นเพราะวุ้นเส้นเขาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเป็นดังมากแล้วก็มีจำนวนจำกัดแล้วก็ตอนนี้ม้ายืนอยู่บนโรงงานวุ้นเส้นที่เป็นสาขาแรกอยากจะรู้ประวัติว่ามันเป็นยังไงมายังไงก็ต้องเชิญเจ้าของเขามาคุยดีกว่านะอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
อยากให้เล่าประวัติว่าโรงงานวุ้นเส้นเนี่ยเป็นยังไงมาถึงแปดสิบปีแล้วก็ที่ม้ายืนอยู่ตอนนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของสิงโตด้วยซึ่งเป็นแบรนด์ของนี้อยากให้เจ้าของเขาเป็นคนเล่าซิว่าแปดสิบปีของเขาเนี่ยเป็นยังไงดำเนินกิจการมาได้ยังไงนะ
ใช่ครับ ได้ ได้ได้ครับ ที่นี่จะเป็นโรงงานแห่งแรกเลยนะครับ
อืมแห่งแรกเลย
ที่ก่อตั้งขึ้น
อ่า
น่าจะประมาณ แปดสิบ ปีได้แล้วใช่ครับ
แปดสิบปีนะ
ตั้งแต่อากงนะครับ
อืม
ผู้ก่อตั้ง
อืม
ได้เดินทางกลับจากพม่าตอนที่เขาไปเป็นลูกจ้างอยู่ที่โรงงานวุ้นเส้นที่นู่นนะครับ
อืม
แล้วก็กลับมาตั้งเป็นของตัวเอง ตัวสิงโตอันนี้เกิดจากความชอบของของอากงเขาเองอะครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่เดือนปีเกิด
อ่ะไม่ครับไม่ครับเขาชอบเขาฝันถึงอะไรเงี้ยครับ
ไม่ใช่เลยนะ อ๋อเขาฝันถึงสิงโต
ใช่ครับเขารู้สึกว่ามันน่าเกรงขาม แล้วก็ตั้งใจไว้ว่าวันหนึ่งถ้าเขามีกิจการเป็นของตัวเองเนี่ย
อืม
เขาจะทำเป็นรูปสิงโต
อ๋อแล้วก็ทำวุ้นเส้นแล้วก็แป้งสลิมด้วยเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เพราะว่าแป้งสลิ่มทำจากแป้งถั่วเขียว
แป้งแป้งถั่วเขียวเลยอะ
ใช่ครับเอ่อปัจจุบันนี้แป้งสลิ่มเราไม่ได้มีจำหน่ายแล้ว เราเอาไว้ทำ
อ๋อสมัยก่อนคือเราเราผลิตแป้งสลิมขาย
ผลิตอย่างเดียว ใช่ครับเมื่อก่อนจะมีจะมีแป้งสลิ่มจำหน่ายด้วยเพียงแต่ว่าต้นทุนมันสูงแล้วก็
อืม อืม
เปลี่ยนไป
เราก็เลยทำเฉพาะของเราที่ร้านอย่างเดียวเลยนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ม้าก็มาอยู่ร้านเอ่อของฝากของเขาแล้วนะแล้วก็ร้านเขาใหญ่โตแล้วก็มีของฝากนี่มากมายของจังหวัดกาญไม่ใช่ของที่นี่ที่เดียวอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ ส่วนใหญ่จะเน้นของในเมืองกาญนะครับ เพราะเราสนับสนุนคนเมืองกาญด้วยกัน
อืม อืมแล้วก็ม้าเห็นลูกอยู่ข้างหลังน่าจะเป็นผู้ก่อตั้ง
ใช่ครับอันนี้เป็นอากงกับอาม่าครับ
อ๋อเป็นอากงกับอาม่าเรานะนะ
ใช่ครับ
มีคนถามเรื่อยเลยนะว่าแบรนด์วุ้นเส้นของเขาเนี่ยวันนี้ม้ามีคำตอบสีมันต่างกันเลยนะเนี่ยมันเป็นยังไงฮะมันต่างกันยังไงฮะวุ้นเส้นตอนนี้
จริงๆอันเนี้ยก็เอ่อต่างกันที่ฉลากแต่ว่าใช่ครับ
ต่างกันที่ตลาด
แต่ว่าตัววัตถุดิบเนี่ยเหมือนกัน
แล้วโรงงานเดียวกันไหม
จริงๆ เรามีโรงงานทั้งหมด สามที่
อ๋อสามที่โรงงาน
ก็คือที่อ่ากาญจนบุรีอ่านครปฐมพนมทวนนะครับ
กาญจนบุรี อืม
แล้วก็ที่อ่ากำแพงเพชร
กำแพงเพชรสามที่
ครับ ก็อ่าฉลากก็จะต่างกันนิดหน่อย
ไม่ไม่มีของปลอมนะฮะ
ไม่มีของปลอมครับ
ไม่มีของปลอมนะบางทีถามอืมบางทีเราไปซื้อหยิบขึ้นมาเอ๊ะสีที่แล้วเราซื้อไม่เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็คนละโรงงานมันก็
ครับ ฮะ
สีมันอาจจะต่างกันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าแบรนด์เขาก็ยังเป็นแบรนด์เดียวกันนะ
รับประกันเป็นถั่วเขียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ฟอกสี
ถั่วเขียวร้อยเปอร์เซ็นต์ยังเป็นถั่ว
นะครับ
ไม่ฟอกสีทำไมทำไมสีมันอืม
คือจริงๆเราใช้เอ่อการตากแดดธรรมชาติเราไม่ได้ไม่ได้มีการไป
อืม
ทำอะไรที่อยู่ในห้องอบหรืออะไรเงี้ยครับทำให้มันก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนิดนึงแต่ว่าถ้า
อืม อืม
mama เอาไปแช่น้ำไปก่อนปรุงอย่างเงี้ยครับมันจะเหมือนกัน
อืม อืม อืม
มันจะใสเหมือนกัน
อืมนี่ไงเพราะว่าเวลาเราทำเราเราเราทำถ้าเราธรรมชาติมันอาจจะมีสีหรือว่าในฤดูที่ถั่วเขียวไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับอ๋อแล้วก็ขึ้นอยู่กับถั่วด้วยครับ
ถั่วด้วยนะ
ใช่ใช่ครับถั่วแต่ละฤดูก็จะต่างกัน
อืม อืม
บางทีสมมุติว่าเราเราซื้อถั่วทีหนึ่งเราจะซื้อปริมาณมากๆแล้วก็ตุนเอาไว้อะไรเงี้ยครับ
อืม อืมไม่ต้องกลัวนะว่าซื้อมาแล้วแบรนด์ของเขาเนี่ยจะเอ้ยเราจะเจอของเก๊ไหมของปลอมไหมถั่วเขาก็ยังใช้ถั่วเขียวร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เลยเดี๋ยวให้เจ้าของเขาพาไปดูที่ว่าร้านเขาใหญ่โตขนาดนี้มีอะไรบ้างที่เราสามารถซื้อไปฝากเขาได้
ครับ ได้ครับ
มีอะไรที่อยากจะแนะนำไหมในร้านนี้ถ้าเวลาเราก็มาเราควรจะซื้ออะไรที่เป็นเป็นแบรนด์ที่เป็นของจังหวัดนี้มันควรจะเป็นอะไรบ้าง
อ่า เมนูแนะนำอันนี้ที่นี่ต้องเป็นสลิมสลิมเลยครับ
อ่ะมาไปดูโอ้โหอันนี้ อันนี้มาเพื่อการนี้เลยนะสลิม นี่วันนี้จริงๆอะมามาตามมามาตามสลิมนะเมื่อก่อนขายในกรุงเทพนะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ขายแล้วแนะนำเลยนะกินสลิมเขานี่นะอร่อยประทับใจ
ครับขอบคุณมากครับ
เก็บได้ประมาณกี่วันนะ
ห้าวันครับ
ประมาณห้าวันถ้าเข้าไปตู้เย็นเอาไปเวฟนิดหน่อยนะเอาไปเวฟนะ
ใช่ครับ ครับแต่จริงๆถ้าสมมติทานหมดถ้าถ้าไม่เกินห้าวันคือแนะนำว่าไม่ไม่แช่ไม่แช่ดีกว่าครับ
ทานหมด ไม่ควร อร่อยมากเลยนะ
เพราะว่าเส้นมันจะแข็งและน้ำจะเป็นไข
มันจะแข็งนิดหน่อยมันเหมือนกับล็อกช่องอะนะเวลาเข้าไปในตู้เย็นมันก็จะแข็งแล้วก็บางทีเราเวฟนิดหน่อยมันอ่อนลง
อ่า ครับ
แล้วเวลามากินมันก็อร่อยมากเลยนี่ขายเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบบาทโอ้โหขายขายได้ดีมากเลยนะที่นี่
เอ่อร้อยยี่สิบครับ ครับ อันนี้มีมีแบบเป็นถ้วยครับอันนี้จะเน้นเน้นเป็นแบบของฝากอะครับ
แล้วก็มี อ๋อนี่แบบพร้อมพร้อมทาน อ๋อของฝากหมดเลย
เพราะว่าทานเองอาจจะทานได้แบบถ้วยละท่านไม่เกินสองท่านนะครับ
อืมอืมอืมสลิมที่นี่ทำเองทำโรงงานที่นี่เองป่ะอ๋อทำเองหมดเลยนะโอ้ไหนดูสิ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ตัวน้ำเชื่อมอันนี้เราก็คั้นกะทิสดเอง
เหรอ
ครับเราไม่ได้ใช้กล่องไม่ได้ใช้อะไรเลยฮะ
อื ม
เป็นอันนี้เลยครับ
อ๋อนี่
วุ้นสลิม
นี่สลิมอีกวุ้นสลิมนี่แบรนด์ก็ทำเองทุกอย่างเลยนะกะทิก็ใช้กะทิสดใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ใช้กะทิสดไม่ใช่กะทิที่แบบเป็นกล่องแล้วแบบพอเวลากะทิสดมันจะได้ความสดชื่นมากกว่าเวลากินแล้วมันจะได้ความสดชื่นเนี่ยม้านี่ชอบมาก อร่อย
ลองชิมไหมครับ
อย่าบอกไม่เอาไม่ต้องชิมอ่ะจะกินเลยค่ะไม่ชิมนะอันนี้เจ้าของน้ำก็แนะนำเพราะว่าเป็นหมี่กรอบที่ก็ทำเองมันที่นี่ทำเอง
อ๋อครับ ครับ
เป็น
จะมีเป็นสองแบบครับก็อันนี้ก็คืออันนี้ทำออกมาใหม่ให้ทานง่ายเป็นคำคำ
อืมเป็นคำคำไป
ใช่ครับแต่ว่าอันนี้คือจะเป็นแบบแบบเดิมซึ่งก็คือเสร็จปุ๊บก็จะแพ็คกล่องไปเลย
อืม อืม อืมโหเปิดออกมานี่กลิ่นหอมเลย
ครับ
อืมกลิ่นกลิ่นกลิ่นหัวหอมแดง
นะฮะ
ใช่ไหมหรือว่าเวลานี้ม้าท้องนี่อร่อยแบบกำลังอยากกินมากเลยรู้สึกดมแล้วมันก็กลิ่นหอมเปิดออกมานี่กลิ่นถ้าอะไรใหม่ๆนะกินอะไรมันก็อร่อยดูสิเห็นไหม ของฝากฮะ ยับยั้งชั่งใจหน่อยครับ <laughs> ก่อนที่น้ำหนักจะนั่น
อันนี้เป็นโซนอาหารของทางร้านครับ
เป็นเอ่อไม่ไม่ใช่คนนอกเข้ามาทำใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ครับเป็นของที่นี่ของเราเองสูตรเราเองทุกอย่างเลยครับ
ทั้งอาหารทั้งอะไรเลยเหรอฮะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้
ที่ขึ้นชื่อก็จะมีวุ้นเส้นผัดไทยอะครับเพราะว่าก็ใช้วุ้นเส้นของตัวเอง
โอ้ วุ้นเส้นของเราเองเลยเหรอแล้วส่วนมากคนกินไงต้องต้องซื้อกลับไปทุกรายดิ
ใช่ครับ ครับ
โอ้โห นี่ทำแบบตั้งใจทำจริงๆเลยนะเนี่ย
อ่าครับ
แกงอะไรพวกนี้แหละฮะเพราะว่าเราอยู่ทางเอ่ออะไรอ่ะ อยู่ในจังหวัดที่มันมีแกงป่าที่
ใช่ใช่ครับ
ที่มีชื่อมากเลยนะที่ไหม
ก็จะเน้นพริกแกงพวกพริกแกงอะไรเงี้ยครับ
พริกแกงใช่ ราคาดีมากเลยนะเดี๋ยวจบที่นี่แล้วมั่งกินกินร้านตรงนี้เลยนะดูดิอาหารน่าทานมากเลยค่ะอ๋อทำเองทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้โห ข้าวซอยนี่ นี่ ดูไก่เขา นี่สูตรคุณย่าคุณย่าเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
สูตรเนี่ย ปกติสูตรนี่สงสัยจะทำกินตั้งแต่เด็กเลยมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ คือเมื่อก่อนคุณพ่อเขาก็ทำทำทานเอง แล้วเสร็จแล้วคราวเนี้ยรู้สึกว่าทำไมไม่แบบว่าลองให้คนอื่นทานบ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยบอกคุณพ่อว่าทำขายเถอะอะไรเงี้ย
อืม ทำ อืม ว่าเป็นไงฮะเมนูนี้มีคนชอบไหมเขาเรียกเป็นเมนูเขาเรียก
ก็ขายขายดีนะครับ
homemade style เลยนะ
ใช่ใช่ครับ
โหแกพูดไปเฉยๆแล้วเอามาลองเลยดีไหมเดี๋ยวตักมาให้เขาลองเลยดีไหม
โอเค ได้ครับ
ตอนนี้ม้าก็มานั่งอยู่ในแบรนด์ที่เขาแยกออกมานะแต่อยู่ในสถานที่เดียวกันนะนะแล้วก็มีกาแฟ กาแฟนี่ของม้านี่มันมีความพิเศษยังไงลองลองถามเจ้าของร้านดีกว่าดีกว่ากาแฟแนะนำหน่อยสิ
ครับอันนี้เป็น signature ของทางร้านนะครับ
อืม
โดยเราใช้ของขึ้นชื่อของเราก็คือสลิม
อ๋อสลิมนี่นะ
ใช่ครับ เอามา mix กับตัวกาแฟ คือจริงๆตอนแรกที่ก่อนที่จะทำก็คิดอยู่ครับว่ามันมันจะเข้ากันไหม
อ่า
มันดูมันดูไม่น่าเข้ากันระหว่างตัวกาแฟที่มันขมๆแล้วก็มีสลิมที่มันมีความหวานอะไรเงี้ยครับ
อืม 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 อืม
แต่พอเอามาทำรวมกันแล้วอะแล้วมันมันโอเคครับ
มีความคิดที่สร้างสรรค์ดีนะแล้วก็อันที่ม้าเนี่ยมองอยู่ก็คือ มองตั้งแต่แรกเลย
<laughs> สลิมลาเต้ไอ้สลิมเฟเป้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ตัวนี้มันจะเหมือนอ่าคล้ายๆเราทานขนมนะครับเราก็จะใช้เอ่อนมปั่นกับเอ่อตัวไซรัปกลิ่นเทียนอบครับ
อืม อืม
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของของสลิม
ของของสลิมก็คือต้องเทียนอบ
ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็ top ด้วยเส้นสลิมเวลาทานมันจะเหมือนทานขนมอะไรเงี้ยครับ
โอ้มีความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะแล้วก็อันนี้ที่มา
ครับ อันนี้จะเป็นอ่ากาแฟมะพร้าวครับซึ่งเราใช้วัตถุดิบสดเลย
นี่วันนี้จะชิมอันนี้
จะมีกลิ่น อ่อนๆของเทียนอบนะครับ
ขอบอกเลยนะ อร่อยมาก คือมันเป็นสลิมอะแต่มันมีความเป็นเทียนอบแต่มันเป็นนมนะนมนมกับที่จริงนมกับมะพร้าวเนี่ยมันก็รสชาติใกล้เคียงกันนะเวลาเราทำแกงเรายังใช้บางทีใช้นมสดแล้วก็ใช้มะพร้าวมา รสชาติมันเลยออกมาใกล้เคียงกัน ชิมอันนี้แล้วนะกาแฟกับมะพร้าว เป็นอะไรที่สองอันที่ม้านี่ชอบทั้งคู่เลยนะถ้าเป็นอยู่ที่บ้านนะสองอันนี้เป็นอันที่ม้ากินคู่กันเป็นประจำอยู่เหมือนกัน อร่อยมากเลยอันนี้
ขอบคุณครับ
สดชื่นแล้วก็มีกลิ่นหอม อืมอร่อย ที่จริงอันนี้ต้องให้หนุ่มเหนือกินถึงจะถูกนะเราชิมน้ำก่อนนะ อืม รสชาตินี่จัดจ้านแล้วเครื่องเครื่องเทศนี่ใช่เลยค่ะดูเนื้อไก่เขา อร่อยมากเลยถ้าเขาทำมานานแล้วก็รสชาติที่เขาทำกินอยู่ประจำเนี่ยคือรสชาติก็แบบมืออาชีพก็แล้วกันถ้าผ่านมาโรงงานวุ้นเส้นท่าเรือของฝากนะอยากให้แวะเข้ามาเพราะว่ามันมีทั้งอาหารทั้งของฝากแล้วก็มีคาเฟ่สไตล์ของวัยรุ่นด้วยตอบโจทย์ทุกวัยก็แล้วกันนะอยากให้เจ้าของร้านนี่นะฝากฝากร้านนี่หน่อย
ได้ครับ ก็ขอฝากร้านศูนย์จำหน่ายของเราไปด้วยนะครับ มีทั้งของฝากอาหารแล้วก็คาเฟ่เล็กๆ เปิดทุกวันครับ ยกเว้นคาเฟ่ที่จะปิดทุกวันพฤหัสครับ
ร้านเนี่ยจริงๆอะม้ากินเข้ามาหลายปีแต่ว่าประวัติวันนี้แล้วก็วิธีการทำแล้วก็อาหารที่ม้ากินแล้วก็กาแฟเขาเนี่ยตอบโจทย์ทุกๆอย่างทุกๆวัยของเขาวันนี้ม้าขอบคุณมากจริงๆเลยนะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับที่มามามาครับ
ค่ะครั้งหน้าอยากเห็นม้าไปที่ไหนไปซื้อของฝากที่ไหนไปเจอของเจ้าของร้านรูปหล่อแบบนี้ที่ไหนอย่าลืมตามรายการของ mama แล้วก็วันนี้ม้าขอลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย